ห้านาที สวดก่อนนอน หลุดพ้นบ่วงกรรม พลิกชีวิตจากร้ายกลายเป็นดี วันนี้ทางช่องพุทธปัญญา ขอนำเสนอการอธิษฐานก่อนนอนเพียงห้านาที ทำทุกวันเพื่อให้พ้นจากบ่วงกรรมของตนเอง ใครที่ได้ฟังธรรมะแล้ว ได้ยินว่าก่อนที่จะนอน พระพุทธเจ้าได้สอนให้ตั้งจิตก่อนนอนหลับ โดยมีเนื้อหาที่ตั้งจิตก่อนที่จะนอนประมาณว่า ขณะที่หลับ ขออย่าให้อกุศลทั้งหลายนั้น กามทั้งหลายนั้น ไหลไปตามการหลับของข้าพเจ้า บทสวดอธิษฐานก่อนนอนเพื่อตัดกรรมตนเอง ให้ตัดกรรมตนเอง ท่านจะอธิษฐานหน้าพระพุทธรูป หรือสวดก่อนนอนก็ได้ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพัง อะปะราทัง ขะมะทะเมภันเต อุกาสะ ทวารัตนะเยนะ กะตัง สัพพัง อะปะราทัง ขะมะทะเมภันเต อุกาสะ ขะมามิภันเต หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งร่วงเกินบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกาย วาจา ใจ ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติ ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูก ที่ชอบ ที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงเจริญด้วย อายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภ ยศ สุข สรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลก ทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติภพใดก็ตาม ข้าพเจ้า ยินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความพยาบาท ความอาฆาต และคำสาปแช่งในทุกภพทุกชาติ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน พ้นจากคำสาปแช่งของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นนรกภูมิ พบแสงสว่างทั้งทางโลกทางธรรมด้วยเทอญ คนเราเกิดมาหลายภพหลายชาติ ต่างมีเจ้ากรรมนายเวรต่างกัน การสวดขอขมาเพื่อลดและปลดหนี้กรรมให้เบาบางน้อยลงนั้น เราต้องการสิ่งใด มีอุดมคติมุ่งมั่นในสิ่งใด ขอให้ระลึกถึงสิ่งนั้น และอธิษฐานจิตก่อนนอน เมื่อเรานอนหลับไป จิตใต้สำนึกจะซึมซับเอาความปรารถนานั้นไว้ และพิจารณาหาทางให้เราประสบความสำเร็จ เมื่อเราตื่นเช้าขึ้นมา ขอให้เราคิดว่าเป็นชาติใหม่ของเรา ขอให้คิดไปในทางที่ดี สร้างจินตภาพในความสุขความสำเร็จ เราจะมีพลังจิตที่เข้มแข็งในทางบวก และทำหน้าที่ที่จะมาถึงให้ดีที่สุด จิตที่เต็มไปด้วยธรรมะ เป็นจิตที่มีความสร้างสรรค์มาก เพราะไม่มีอะไรบกพร่อง พร้อมที่จะช่วยคนอื่นได้ โดยไม่หวังอะไรตอบแทน เขาจะรักหรือไม่รักเรื่องของเขา แต่เราจะให้ก่อนนอนทุกคืน ทั้งนี้แนะนำสวดก่อนนอนทุกคืน เราควรตั้งใจให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่าง อภัยให้แก่ทุกคน ทำเสมือนหนึ่งว่า เราจะไม่ตื่นขึ้นมาอีก ความตั้งใจนี้ทำให้ใจของเราสงบ และตัวเราเองจะหลับไปอย่างเป็นสุข ตื่นขึ้นพร้อมกับความสดชื่น แจ่มใส ขอจงท่องจำไว้ว่า เมื่อใดใจของเราผูกเวร เมื่อนั้นมองไปทางใดก็พบแต่ศัตรู แต่เมื่อใดใจของเรามีเมตตา มองไปทางใดก็เจอแต่มิตรไมตรี